โอเคก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะ วันนี้เราก็มาอยู่กับ แมปCar Dealership Tycoon นะครับ อันนี้เลย เป็นอัปเดตใหม่เลยนะครับ นี่อัปเดตสดๆร้อนๆเลยนะ วันนี้ผมจะมาพาหา Event นี้เลยนะครับ เอานะครับ เป็น Event รถ2คันนี้เลยนะ ก็มีเวลาทำประมาณ 13 วันยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพาหาทีละอันกันเลยนะ อันนี้แบบหาเร็วๆเลยนะ ผมจะไม่ทำแบบ บอกว่าขับยังไง ผมจะบอกรอบๆแล้วกันว่ามันอยู่ตรงไหน โอเคไหม เรามาเริ่มกันเลย โอเค โอเค ท่านผู้ชมชิ้นแรกนะครับ นี่อยู่ตรงนี้เลยนะ แต่ผมเก็บไปแล้วนะ นี่ผมเก็บไปแล้ว1ชิ้นนะครับ โอเค อยู่ตรงนี้เลยนะ ก็ขับมาได้ เดี๋ยวไปดูชิ้นที่2กัน ชิ้นที่2นะครับ นี่เลย ชิ้นที่2ชิ้นที่2โอเค เก็บ ชิ้นที่3นะครับ นี่อยู่ที่ชิงช้าสวรรค์เลย1ชิ้น แล้วก็2ชิ้นตรงนู้นนะ ชิ้นที่4นะครับ นี่เลย ชิ้นที่5นะครับ นี่เลย ชิ้นที่5อยู่ร้านขายปลาตรงนี้นะครับ นี่ ชิ้นที่6นะครับ อยู่ที่ก้อนหินใต้สะพานเลยนะ นี่เลย ชิ้นที่7นะครับ ชิ้นที่7ชิ้นที่8นะครับ หน้าธนาคารเลย ชิ้นที่9นะครับ อยู่บนที่จอดรถเลยนะ นี่ ชิ้นที่10นะครับ นี่ ชิ้นที่11นะครับ ชิ้นที่12นะครับ ชิ้นที่13อยู่ใต้สะพานเลย ชิ้นที่14นะครับ นี่ ชิ้นที่15นะ ชิ้นที่16นะครับ ชิ้นที่17นะครับ ชิ้นที่18นะครับ ชิ้นที่19นะครับ ชิ้นที่20แล้วนะครับ ชิ้นที่20อยู่นอกเมืองแล้วนะ22นี่เลย23 24นะครับ24 26นะครับ27 28 29 30นะครับ31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 โอเค ตอนนี้ผมได้รถเบนซ์แล้วนะครับ เป็นรถอะไรไม่รู้ 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 ชิ้นสุดท้ายแล้วทุกคน ชิ้นที่125นี่เลย ปลดล็อกอันสุดท้ายเรามาดูกันว่า จะได้หรือไม่ อยู่ตรงนี้นะครับนี่สวยเลย สวยซะด้วย ตุ่ม ผมได้แล้วนะเป็นรถเปิดประทุน โอเค โอเคนี่เลย นี่เลยครับก็ประมาณนี้เลยนะ โรลส์รอยด้านหน้าโรลส์รอยนะท่านผู้ชม ด้านหน้าเหมือนโรลส์รอยมาก โคตรดูรวย แล้วก็อีกคันหนึ่งนะเป็น เปิดประทุนเหมือนกันเลย อันนี้ทรงเหมือนรถเบนซ์นะครับด้านหน้า ด้านข้างเหมือนรถเบนซ์แต่ด้านหน้าเนี่ยเหมือนโอดี้นะครับ ด้านหลังก็เหมือนรถเบนซ์ ก็ประมาณนี้เลยนะกับ Car Dealership Tycoon กับ quest นี่ หาของก็ยังเหลืออีก12 วันนะ ก็อย่าลืมไปทำกันด้วยแหละ ก็ลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ไปละบาย